ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Great Wall Motor ประเทศไทย ภายในงาน Thailand International Motor Expo สองพันยี่สิบสอง ครั้งที่ สามสิบเก้า ณ Impact Challenger Hall เมืองทองธานีแห่งนี้ค่ะ จากความมุ่งมั่นในการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมยานยนต์ด้วยนวัตกรรมด้านพลังงานใหม่ วันนี้ Great Wall Motor ประเทศไทย เราพร้อมแล้วที่จะนำทุกท่านออกเดินทางไปพร้อมกับยนตกรรมแห่งอนาคต ที่จะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่เหนือระดับ
พบกับ เอส ยู วี ออฟโรดสุดหรู แทงห้าร้อย ด้วยแนวคิดการออกแบบที่ได้รับแรงบันดาลใจจากสถาปัตยกรรมคลาสสิกของจีนทำให้แทงห้าร้อย มีความโอ่อ่าแข็งแกร่งและสง่างาม การออกแบบภายในได้รับแรงบันดาลใจจากฉากอันงดงามของภูเขาและแม่น้ำ สะท้อนความหรูหรานุ่มนวลแต่แฝงไว้ด้วยพลัง คอนโซลกลางดีไซน์แบบอนาล็อก สืบทอดเอกลักษณ์ที่ยอดเยี่ยมของแบรนด์ โดดเด่นด้วยก้านเกียร์คริสตัลทรงเพชรเจียระไน หกสิบหก มุม ให้สัมผัสที่หรูหรามีระดับ แทงห้าร้อย มาพร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้ออัจฉริยะ ตอบสนองทุกความต้องการได้อย่างลงตัวทั้งการขับขี่ในเมืองและการขับขี่ในโหมดภูมิประเทศที่มีให้เลือกถึง สิบเอ็ด โหมด
และทางด้านนี้กับ ORA Grand Cat น้องใหม่ล่าสุดจากทาง Great Wall Motor ด้วยรูปทรงของรถ สี่ ประตูคูเป้ กับดีไซน์ภายนอกที่เป็นเอกลักษณ์ของ ORA ด้วยไฟหน้าและไฟท้ายแบบกลมมน ล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้ว ตัวรถสี two-tone ที่ดูแปลกตา ประตูแบบไร้กรอบทั้ง สี่ บาน สไตล์รถ hardtop มือจับประตูแนบสนิทไปกับตัวรถ ด้านหลังใช้ชุดสปอยเลอร์แบบไฟฟ้าสามารถพับเก็บได้ และกระจกมองข้างแบบกล้อง ชุดหลังคาแบบ Panoramic Glass Roof ภายในห้องโดยสารของรถยังมาพร้อมกับการออกแบบคอนโซลกลางในแบบ T-shape โดยมีจอ widescreen แบบลอยตัวอยู่เหนือคอนโซลกลาง หรูหราและสะดวกสบายด้วยการออกแบบภายใน ที่ใช้วัสดุโทนสีน้ำตาลอ่อนดูอบอุ่น ชุดเบาะหนังแท้สี่ที่นั่ง ด้านเบาะหลังจะตกแต่งด้วยหนังแท้สีดำ พวงมาลัยหุ้มหนัง บริเวณแผงคอนโซลหน้าติดตั้งจอ Infotainment ขนาดใหญ่
下面把接下来的时间交给我的同事范大壮，谢谢大家。
ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณคุณเอเลียสจาง ประธานภูมิภาคอาเซียน Great Wall Motor
สวัสดีครับ ท่านสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน เข้าสู่ปีที่สองนะครับของการเข้ามาดำเนินธุรกิจของ Great Wall Motor เรายังคงยึดการดำเนินงานผ่าน สาม กลยุทธ์หลักนะครับ ซึ่งได้แก่การขึ้นเป็นผู้นำด้านยานยนต์ไฟฟ้า การรับฟังเสียงของผู้บริโภค และการสร้างประสบการณ์ใหม่ให้กับลูกค้าของเรา ในงาน Motor Expo ปีนี้นะครับ Great Wall Motor ยังคงมุ่งมั่นนำผลิตภัณฑ์ยานยนต์ไฟฟ้าชั้นนำมากมายมาจัดแสดงให้กับคนไทยได้สัมผัส
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมอธิติจากข่าวสไตล์ครับ วันนี้เป็นอีกครั้งนึงนะครับที่นำคุณผู้ชมมาสัมผัสกับยนตกรรมโดยเฉพาะ เราอยู่ที่งานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สามสิบเก้า แล้วนะครับและอีกหนึ่งดาวดวงเด่น ของบูธ เกรท วอลล์ มอเตอร์ ก็คือเจ้า HAVAL JOLION ครับ เจ้าสิงโตอารมณ์ดี HAVAL JOLION นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ ทาง Great Wall Motor นั้น นำเสนอมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วครับแล้วก็กำลังเป็นที่นิยมอยู่จากคุณสมบัติในเรื่องของการใช้พลังงานแบบไฮบริด ที่มีทั้งเครื่องยนต์สันดาปภายในทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับก็ทำให้รถรุ่นนี้กำลังได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องครับ ด้วยความที่เป็นรถอเนกประสงค์ยอดนิยมนะครับ ภายในบูธของ Great Wall Motor ก็ยังมีการตกแต่งพิเศษไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ แหลกนะครับหลังคามาตรฐานรวมไปถึงเรื่องของบันไดข้าง อันนี้ก็เป็นอ c เซสซอรี่ที่ แต่งเติมเสริมเข้ามาเพื่อให้ดูเพื่อให้รู้ว่า HAVAL JOLION นั้นสามารถที่จะนำคุณเดินทางไปในสถานที่ต่างๆได้อย่างสะดวกสบายครับ สีสันภายนอกนะครับโจไลออนมีให้เลือกถึงห้าสีเลยนะครับ โดยแบ่งการทำตลาดออกเป็นสามเกรดเริ่มต้นจากเกรด Trek ครับ รุ่นกลางก็เป็นตัว Pro สำหรับรุ่นท็อปก็เป็นตัว Ultra ราคาเรียกว่า เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับตัวท็อปครับว่าจะเป็นการตกแต่งภายในนะครับเส้นสายที่มีการตกแต่งแดชบอร์ดด้วย วัสดุสี rose gold นะครับแล้วก็จอ Infotainment ขนาดใหญ่ สองจอเลยนะครับทั้งที่บ่งบอกข้อมูลสำหรับ ผู้ขับขี่แล้วก็จอส่วนกลางที่เป็นแบบลอยตัวที่บ่งบอกข้อมูลสำหรับ ทั้งผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารควบคุม ความสาระความบันเทิงต่างๆสามารถทำได้รวมไปถึงตั้งค่า ระบบของรถยนต์ด้วยนะครับ
ด้วยดีไซน์อันโฉบเฉี่ยว มีระดับ สะท้อนถึงรถยนต์แห่งอนาคต กระจังหน้าสตาร์แมทริกล้ำสมัยสีดำเทา ให้ความหรูหราดุดัน
มาที่หน้าจอตรงกลางของเรานะคะ ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นปุ่ม control นะคะ เริ่มต้นเลยนะคะ ตั้งค่ารถยนต์ของเรานะคะ ก็จะมีโหมด HAVAL JOLION ของเรานะคะ จะมีโหมดการขับขี่มาตรฐาน สปอร์ต ประหยัด แล้วก็พื้นหิมะนะคะ ลูกค้าสามารถใช้โหมดไหนก็ได้ตามความต้องการของคุณลูกค้าเลย สามารถปรับเปลี่ยนได้เลยนะคะ แล้วก็
ตั้งค่าได้จากตรงตรงหน้าจอเลย
ตรงหน้าจอกลางใช่ค่ะ สามารถเข้ามาตั้งค่าได้ตรงกลางเลยนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็โจไลออนของเรานะคะ ก็จะมี power พวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นเบาสบายสปอร์ตนะคะ
มีสามโหมด
มีสามโหมดเลยนะคะ
อืม
ลูกค้าสามารถลองใช้ให้กับเข้ากับตัวเองได้เลยนะคะ ตรงนี้ใช่ค่ะ
ครับ ครับ
โอเค แล้วของเรานะคะก็สามารถสั่งการผ่านเสียงได้นะคะ อย่างเช่น สวัสดีฮาวาว
สวัสดีค่ะ
อื
เปิดม่านบังแดด
ม
ได้ค่ะ
อ่า
กำลัง
อ่าไป
แล้วก็ของเรานะคะก็จะมี Wireless Charger นะคะ อยู่ด้านด้านล่างนะคะ
อืม
โทรศัพท์ที่รองรับนะคะก็สามารถวางชาร์จได้เลย
ครับ ครับ อืมฮึ
โอเคแล้วมานะคะปุ่มตรงนี้เลย
ครับ
แน่นอนว่าของเรานะคะ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ มีทั้งกล้องหน้ากล้องหลัง แล้วก็เซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังเลย
ครับ
สามารถกดปุ่มนี้ดูได้ top view เลยนะคะ
อืม
โอเค
สามร้อยหกสิบองศาเลยนะ
ใช่ค่ะ สามร้อยหกสิบ เลยค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวลองให้ดูได้เลย
ครับ อ๋อ
สามารถแบบ
เลือกมุมได้ด้วย
เลือกมุมได้ด้วย
อ๋อโอ้โห
อัจฉริยะจริงๆค่ะในรุ่นของโจไรออนนะคะ
ครับอื
โอเคเนี่ยค่ะโดยรวมใช่
มเรื่องการตั้งค่าระบบต่างๆของตัวรถ
ใช่ค่ะอันนี้ก็จะของเราก็จะมีโหมดคันเร่งอัจฉริยะหรือเรียกว่า
ครับ
one pedal อันนี้ก็จะมีเหมือนกันนะคะ
อืม
แต่ว่าลูกค้าต้องจอดรถก่อนนะคะแล้วค่อยกด ถ้าขับรถไปแล้วกดจะไม่ได้
อ๋อ ครับผมเพื่อความปลอดภัยนะ
ใช่ เพื่อความปลอดภัยใช่ค่ะ
ครับ
ระดับการกลับคืนพลังงานคือการ regen แบตเตอรี่ค่ะ ก็จะมีต่ำมาตรฐานสูงค่ะ
อืม อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการตั้งแล้วก็มันจะแปรผันตามคันเร่งด้วยเนาะ
การตั้ง ตาม ใช่ค่ะ ตรงนี้ค่ะเป็นเป็นไฮบริดก็จะประมาณนี้นะคะ
อืมอืม ครับ
แล้วก็โหมดลุยน้ำของเราแน่นอนว่าคุณลูกค้าคุณลูกค้าต้องกังวลว่าน้ำสูงหรือไม่อะไรอย่างเงี้ย
จะไหวไหม
จะไหวไหมแต่ว่าแบรนด์เราค่ะแนะนำว่าให้ลุยน้ำได้ครึ่งล้ออยู่แล้ว
ฮะ อืม
ใช่ค่ะถ้าสมมติเออมันครึ่งล้ออย่างเงี้ยเราใช้โหมดลุยน้ำก็ได้
อืม
มันก็จะตัดไปที่น้ำมันแล้วมันก็จะ save แบตเตอรี่ของเรา
อ๋อเพื่อเพื่อตัดการทำงานของระบบไฟ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้คือแบบปลอดภัยไว้ก่อน
อืม ครับผม
ใช่ค่ะ
โอ้อันนี้มี Adaptive Cruise Control ด้วยใช่ไหมฮะ
แน่นอนค่ะว่าของเรานะคะพวงมาลัยทางด้านนี้เลยค่ะ
ครับ
ก็คือจะเป็น
ครับ
Cruise Control และ Adaptive Cruise Control คือปุ่มนี้เลยนะคะ
อืม
ใช่ค่ะ สามารถขับไปแล้วสามารถตั้งค่าเซตได้เลยนะคะ ก็จะขับตามคันข้างหน้าสี่ระยะนะคะ
ครับ อืม
จะมีแบ่งเป็นสี่ระยะ
ไกลก้างเออไกลมากปานกลาง
กลางใช่ค่ะหนึ่งสองสามสี่ใช่ค่ะ
น้อย อื
ตาม step นี้เลยนะคะโอเค
มอืม ครับ
แล้วก็ปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มเอ่อสั่งการด้วยเสียงก็ได้
อืม
เนี่ยค่ะ แล้วก็พูดได้เลยจะสวัสดีฮาวาวก็ได้ หรือว่าจะกดปุ่มนี้ก็ได้
อ๋อใช้ได้สองอย่างจะทักทักเขาด้วยเสียงก็ได้หรือจะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เลือกที่จะสั่งการด้วยเสียงไปเลยก็ได้
ใช่ค่ะ ก็จะได้เลยตรงนี้นะคะ
อืมอืมอืม ครับ
โอเคแน่นอนว่าของเรานะคะ ก็จะมีระบบช่วยจอดด้วยค่ะ
อืม
ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ
สามทิศทางเลยไหม
สามารถ สาม
แนวขนาขนานกับฟุตบาท
ใช่ค่ะ
เข้าซอง
ใช่ค่ะ
แนวเฉียงสี่สิบห้าองศา ไหวไหม <laughs> เอาเอา
<laughs> โอเคค่ะ
ก็ถือว่า
ก็สามารถใช้ระบบช่วยจอดได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ใช่
อืม โอ้โหก็แทบจะเป็นควบคุมเรื่องของการขับขี่ระบบความปลอดภัยระบบความอำนวยความสะดวกสบาย
ใช่ค่ะ
ระบบปรับอากาศก็ตรงนี้นะ
แน่ ดังนี้ค่ะ สามารถกดเข้ามาได้เลยค่ะ ก็จะ ตรงนี้ก็สามารถเลือก
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นความเร็วแรงของพัดลมอันนี้ก็จะเป็นอุณหภูมินะคะ
แรงลม ครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ Jolion ก็จะรองรับ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay แล้ว
อืม
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เป็น wireless แล้ว
เสียบสายก่อนค่ะ
อ๋อทั้งทั้งสองอย่างเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ เสียบสายก่อนค่ะ
อ่าอ่าเป็นอย่างเสียบสายครับ
ใช่ค่ะ
อือฮึ
โอเค
แล้วก็อันนี้คือ shortcut
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเปิดแอร์ปิดแอร์กลิ่นภายในอากาศไร้ฝ้าหน้าไร้ฝ้าหลังกล้องสามร้อยหกสิบ
ชุดนี้ ครับ ครับ
แล้วก็ระบบช่วยจอดแล้วก็จะเป็นระบบ้ปิดวิทยุปิดเสียงตรงนี้ค่ะ
โอ ครับ ครับถ้าไม่ต้องการไป
ใช่ค่ะ
touch ที่หน้าจอเนาะ
ใช่ค่ะ เป็นเหมือนคีย์ลัดอยู่ตรงนี้แทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมคลิกคีย์ลัดก็อยู่สะดวก
ใช่ค่ะ
การตกแต่งนี่อย่างนี้เขาเรียกเป็นเป็นการตกแต่งด้วยสี rose gold
สี rose gold แน่นอนค่ะ แบรนด์เราจะก็เรียบหรูดูแพงหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่า
ตัดด้วยกับสีเบรดสีขาวอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับเรื่องของภายในเบาะภายในก็เป็น
ใช่ค่ะ
two-tone
ใช่ two-tone ค่ะ
นะครับ แล้วก็หลังคา panoramic ใหญ่โตมาก
panoramic sunroof ใหญ่โตมากเลยค่ะ
อืมนี่แล้วมีช่องตรงนี้ด้วย
ก็จะเป็นช่องเสียบกล้องอะค่ะแบรนด์เราค่ะ มันก็จะมีกล้องแล้วก็สามารถเสียบกับ ยู เอส บี ตรงนี้ได้เลย
อ่า
กล้องบันทึกหน้ารถอะค่ะ
ไม่ต้องไปลากสายให้ระยงระยางนะ
ไม่ใช่ใช่ค่ะ
อืมอืมก็สะดวกแล้วก็ตรงหน้าปัดของของจอหน้าปัดเนี่ยแหละครับ
อ๋อโอเค สามารถกดดูฟังก์ชันต่างๆได้ตรงนี้นะคะ แต่ว่า
อืม
อันนี้
อันนี้ก็
<laughs> ใช่
ตามตามถ้าเกิดว่าเป็นปกติเขาก็จะสามารถเรียกดูข้อมูลต่างๆได้
เรียกข้อมูลต่างๆได้ค่ะ จะเป็นดูพวก information ในการขับขี่เราตรงนี้ค่ะ ใช่ แล้วก็พวกตั้งค่าทีม
อืม อืม
ตั้งค่าหน่วยแบบว่าเช่นเป็นอุณหภูมิ แล้วก็มันจะมีมาตรวัดลมยางใช่ไหมคะ เราก็สามารถดูตรงนี้ได้เลย
อ่า ลมยางอ่อนมันก็จะบลิงก์มาที่ตรงนี้
บิงใช่ค่ะ มันจะมีเราสามารถกดดูได้เลย ถ้ามันอ่อนปุ๊บมันจะเป็นสีแดงให้เราแจ้งเตือนว่าเออรถยางล้อยางเรามีผิดปกตินะอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม อืมอืมอืม ครับผม
แต่ว่ารถนี้ยังไม่สตาร์ทเราก็เลยกดดูไม่ไม่ได้มาก
เรื่อง ครับครับตอนนี้แคมเปญเราเป็นยังไงเออที่สำคัญ
แคม ได้เลยค่ะ HAVAL JOLION นะคะ แคมเปญสุดพิเศษมากเลย ถ้าคุณลูกค้าดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จะได้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่ ปีเลยนะคะ ช็อกเลยค่ะ ลูกค้าไม่ต้องเสียดอกเบี้ยเลยค่ะ แล้วก็แล้วก็แถมบัตรน้ำมัน สองหมื่น บาทเลยนะคะ ทุกสีทุกรุ่นของ HAVAL JOLION เลย
ตอนนี้เราห้าสีเลยไหมฮะ
ห้าสีเลยค่ะ แดงขาว เทา ดำ น้ำเงินค่ะ
โอ
ใช่ค่ะ เราแถมบัตรน้ำมันเลย
้
แล้วก็แถมฟิล์มรามิน่าเซรามิกวันรอบคันด้วยค่ะ
ตอนนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีมากๆเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ แค่ดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์นี่หนูว่าก็รู้สึกว่าได้แบบคุ้มแล้ว
นี่สำคัญมาสี่ปีฮะ
สี่ปีใช่ค่ะ
โอ้โห
ลูกค้าไม่ต้องเสียดอกเลยขับรถไปแบบสบาย แล้วก็แถมประกันภัยชั้นหนึ่งอยู่แล้วด้วยค่ะ
โอ้อันนี้พร้อมสับเลยนะดาวยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไป
พร้อมสับเลยค่ะ ใช่ค่ะ
ดอกเบี้ยฟรีสี่ปี
สี่ปีใช่
บัตรน้ำมันสองหมื่น
หมื่น ขับสองหมื่นนี่สามารถขับได้หลายเดือนนะคะ
โอ้โหโอ้โหอันนี้ต้องต้อง
<laughs> คือแบบว่าถ้าลูกค้าออกรถก็คือสามารถเหมือนเอาบัตรน้ำมันไปเที่ยวปีใหม่ได้เลย
อ่าเอาแล้วรับรถได้เลยหรือเปล่าล่ะ
<laughs> แน่นอนค่ะ รับรถได้เลยมีรถพร้อมส่งมอบทุกสีอะค่ะ
โอ้โหอันนี้ก็
ใช่ค่ะ
พลาดไม่ได้แล้วนะครับสำหรับ
พลาดไม่ได้แล้วค่ะ สามารถเข้ามาดูงานใน Expo ก็ Motor Expo ก็ได้ หรือว่าจะเข้าไปที่โชว์รูมใกล้บ้านก็ได้ สามารถทดลองขับได้เลย
ในในเรียกว่าในแคมเปญเดียวกันเลยเนาะ
แคมเปญเดียวกันทั่วทั่วประเทศเป็นละเป็น one price เลยค่ะ ลูกค้าสบายใจได้เลยค่ะ
ครับผม
ใช่
และภายในบูธ Great Wall Motor แห่งนี้ ยังมีกิจกรรมสุดพิเศษอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการร่วมสนุกกับการถ่ายรูปคู่กับเจ้าเหมียว ORA Good Cat และเจ้าสิงโตโจไลออนที่ photo booth รวมถึง ดี ไอ วาย Workshop ให้คุณได้เพลิดเพลินไปกับกิจกรรมทำคลิปตอกที่ติดโทรศัพท์มือถือในสไตล์คุณ ตลอดจนโซนที่น่าสนใจอีกมากมาย ให้คุณได้สะสมคะแนนผ่าน G-Fun เพื่อแลกรับของรางวัลสุด Exclusive จาก Great Wall Motor ขอให้ทุกท่านเพลิดเพลินและออกเดินทางสู่อนาคตไปกับเรา Great Wall Motor สวัสดีค่ะ